สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาชงชาเขียวมัทฉะนะคะ มัทฉะที่ใบเตยเลือกและได้ลองมาคือตัวนี้คือตัว The Best แล้วไม่ขมนะคะ ก็เป็นตัว Saemidori Organic นั่นเองนะคะนี่อันนี้ใบเตยซื้อแล้วก็เอามาใส่เป็นซองใหญ่ด้วยกันเนาะซองเล็กหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวใบเตยเอาให้ดู นี่ค่ะ นี่เลย ตัวนี้ชงอร่อยมากทุกคน แบบปกติกินชาเขียวมันจะขมใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยไม่ขมเลยนะคะแต่ว่าบางคนถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบชาเขียวเลยก็อาจจะมีความเฝื่อนนิดนึงแต่ว่าสำหรับใบเตยแล้วก็คือ อร่อยแบบเขาละมุนนุ่มนวลแล้วก็ยิ่งใส่กับนม ยิ่งอร่อยแล้วก็ใส่อะไรนะ เมเปิลไซรัปด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอนเลยว่าวันนี้เราจะทำ สูตรไหนแบบไหนกันบ้างไปกันเลย
ขั้นตอนแรกเราจะมาตักมัทฉะมากรองก่อนนะคะ เราจะใช้ตะแกรงในการกรองผงมัทฉะนะคะ เพื่อความละเอียดของเขา หลังจากที่เรากรองมัทฉะเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำลงไปในอุณหภูมิที่ 70 องศาค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มตีๆคนๆกันได้เลยค่ะ เราต้องฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชินแล้วก็เก่งขึ้น ใบเตยได้ไปลองหาข้อมูลเกี่ยวกับการตีมัทฉะนะคะ เขาให้ตีเป็นตัว M หรือตัว W นั่นเอง จะไม่ตีเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็อย่าให้เราตีนานจนเกินไป เพราะว่าฟองเขาจะยุบแล้วก็มาเริ่มชงกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการใส่เมเปิลไซรัป ใครที่ไม่ชอบเมเปิลไซรัปก็สามารถเอาตัวอื่นมาทดแทนได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเทลงใส่แก้วเลยค่ะ เพิ่มความสดชื่นเข้าไปอีก และก็ตามด้วยนมโอ๊ตเทลงแก้วเลยค่ะ ส่วนตัวใบเตยจะชอบยี่ห้อนี้มากที่สุด เพราะว่าเขาจะมีความหอมของวานิลาหน่อยๆ หลังจากเทนมเสร็จแล้วเราก็มาเทมัทฉะที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ สีเข้มข้นมากๆทุกคน น่ากินสุดๆเลย และขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่เกลือเม็ดลงไปนิดหน่อย การใส่เกลือจะช่วยให้รสหวานและความกลมกล่อมของชาโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ใครที่เป็นมัทฉะเลเวอร์ใบเตยอยากให้ทุกคนได้มาลองมัทฉะตัวนี้มากๆ แล้วก็ใครที่ไม่รู้จะทำสูตรไหนใบเตยอยากให้ทุกคนเอาสูตรนี้ไปลองทำกันดูนะคะ มันเป็นตัวที่กินง่ายมากๆสำหรับใบเตยแล้วคือละมุนนะคะ มีกลิ่นหอมของชาดื่มง่ายมากๆจริงๆ ใครชอบกินมัทฉะแบบไหนมาแชร์กันได้นะคะ